เทียบคำพูดกวาง Abnormal น้ำหวานซาซ่าปัญหาที่ต้องปิดฉากรัก หลายคนยังคงพูดถึงการเลิกราของกวาง ABNormal และน้ำหวานซาซ่าที่จู่ๆประกาศปิดฉากรัก พร้อมประกาศขายเรือนหอราคา สิบหก ล้านบาท โดยหนุ่มกวางได้เปิดใจครั้งแรก สรุปสาเหตุที่เลิกกันบอกว่า ถ้าสรุปสาเหตุเลยคือเข้ากับทางครอบครัวไม่ได้ แต่กวางต้องอธิบายก่อนวันนี้ไม่ได้จะมาต่อว่าใคร ไม่ได้จะบอกว่าตัวเองถูกฝั่งโน้นผิดความคิดทางโน้นไม่ใช่ความคิดที่ผิด เพียงแต่เป็นความคิดที่ฝั่งกวางไม่เห็นด้วย ไม่เข้าใจไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันจะเรียกอย่างนั้นก็ได้ เหมือนหุ้นส่วนบริษัทที่คุยกันแล้วไม่ลงตัว ก็แยกกัน ล่าสุดสาวน้ำหวานได้เปิดใจอีกครั้งบอกว่า ถามว่าย้อนกลับไปเกิดอะไรขึ้น ขอไม่ลงไปประเด็นเหตุการณ์วันนั้นที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าเกิดจากเราสองคนตัดสินใจร่วมกันในปัญหาที่แก้ไม่ได้ ปัญหามันแก้ร่วมกันไม่ได้ก็อย่าแก้ผ่านการพยายามที่สุด ถามว่าหวานสู้ได้อีกไหม หวานสู้ได้ไปต่อได้ แต่ว่าต้องดูเพื่อนร่วมทางของเราด้วย ว่าเขาหมดแรง ถ้าปัญหาของสองคนตนและกวางเคลียร์กันทุกครั้ง แต่ปัญหาอื่นๆบางทีตนนั้นเป็นคนกลาง แก้ไม่ได้ทุกอย่างต้องอาศัยความร่วมมือในการแก้เรื่องของครอบครัวปัญหาส่วนตัว ใจหวานไม่ได้อยากให้ใครรู้ตนตั้งใจบอกแค่ว่าเรามีปัญหาที่เราแก้กันไม่ได้ เพราะการพูดบางปัญหา ส่งผลไม่ใช่แค่สองคน แต่มันส่งผลไปถึงคนอื่นเรื่องในครอบครัวก็อยากเก็บไว้ในครอบครัว ประเด็นไปไหนมาไหนกันสามคน กวาง รายการคุยแซบโชว์ กวางเล่าเป็นไกด์ไลน์หรือตัวอย่างประสบการณ์ให้ฟังกับคนอื่นๆแล้วกัน ไม่ได้มาต่อว่าใครคือการไปไหนมาไหนด้วยกันสามคนบ่อยๆ คือแม่หวานหวานกวางซึ่งเยอะครับ ไม่ถึงขนาดทุกมื้อแต่บ่อยจะว่าเขาผิดก็ไม่ได้ผิดแต่เป็นปัญหาตั้งแต่แรกๆ ซึ่งเราทั้งคู่เมเม็ดไม่ดีเองทำให้กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว น้ำหวาน สัมภาษณ์ ปกติตนและพี่กวางใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะมาก ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของตนพยายามจัดสรรให้ดีที่สุดสำหรับทุกคนอยู่แล้ว เสร็จงานไปหาพี่กวาง บางวันรู้สึกว่าพรุ่งนี้ทำงานอีก เราทิ้งแม่ไว้ข้างหลังแม่จะเหงาไหม พรุ่งนี้พี่กวางเอาไงชวนแม่ไหมพี่กวางบอกว่าก็เอามาสิเดี๋ยวไปกินข้าวกัน ทุกครั้งเขาค่อนข้างเป็นคนออกปากชวนด้วยซ้ำถึงไม่มีแม่ก็มีเพื่อเขาที่อยู่บ้านเดียวกับเขา ไปไหนมาไหนเป็นกลุ่มอยู่แล้วคุณแม่ก็ไม่ได้อยากมามีแต่เราสองคนผลัดกันชวนมาทำกับข้าว ประเด็นไปไหนมาไหนกันสามคนกวางรายการคุยแซบโชว์กวางเล่าเป็นไกด์ไลน์หรือตัวอย่างประสบการณ์ให้ฟังกับคนอื่นๆแล้วกัน ไม่ได้มาต่อว่าใครคือการไปไหนมาไหนด้วยกันสามคนบ่อยๆคือแม่หวานหวานกวางซึ่งเยอะครับ ไม่ถึงขนาดทุกมื้อแต่บ่อยจะว่าเขาผิดก็ไม่ได้ผิดแต่เป็นปัญหาตั้งแต่แรกๆซึ่งเราทั้งคู่เมเม็ดไม่ดีเองทำให้กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว น้ำหวานสัมภาษณ์ปกติตนและพี่กวางใช้เวลาอยู่ด้วยกันเยอะมากใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของตนพยายามจัดสรรให้ดีที่สุดสำหรับทุกคนอยู่แล้วเสร็จงานไปหาพี่กวาง บางวันรู้สึกว่าพรุ่งนี้ทำงานอีกเราทิ้งแม่ไว้ข้างหลังแม่จะเหงาไหม พรุ่งนี้พี่กวางเอาไงชวนแม่ไหมพี่กวางบอกว่าก็เอามาสิเดี๋ยวไปกินข้าวกัน ทุกครั้งเขาค่อนข้างเป็นคนออกปากชวนด้วยซ้ำถึงไม่มีแม่ก็มีเพื่อเขาที่อยู่บ้านเดียวกับเขา ไปไหนมาไหนเป็นกลุ่มอยู่แล้วคุณแม่ก็ไม่ได้อยากมามีแต่เราสองคนผลัดกันชวนมาทำกับข้าว